เรียน เรียน
ครับวันนี้เราเอ่อมาดูเบาะสวยๆกันอีกนะครับ นะ อันนี้ วี ไอ พี อีกแล้วนะครับ นะ มัน วี ไอ พี แล้วอันนี้โคตร วี ไอ พี เพราะว่า แถวสองนะครับแถวที่สองมีเท้าแขนเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะเป็นชุดที่หายากมาก นะครับ แถวหนึ่งมีเท้าแขน แถวสองมีเท้าแขน นะครับแถวสามมีเท้าแขน นะครับ Belt automatic นะครับ สวยๆนะสภาพอย่างนี้หาไม่ค่อยได้นะ ถ้าเจอแบบมันมีเท้าแขนแถวกลางนี่เอาไว้เลยนะครับ ราคามันสูงนิดนึง ขอบคุณครับ